ในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้ป่าใหญ่ มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อน้อย ที่มักจะได้ยินเรื่องราวน่ากลัวจากคนในหมู่บ้านเกี่ยวกับผีสิงอยู่ในป่าใหญ่ หลายคนบอกว่าในยามค่ำคืนจะมีเสียงแปลกๆ ดังมาจากในป่า และบางคนก็เห็นเงาผีเดินผ่านไปมาในหมู่บ้าน น้อยที่อยากจะพิสูจน์ความจริง จึงตัดสินใจเข้าไปในป่าใหญ่เองในคืนหนึ่ง เมื่อกลางคืนมาถึง น้อยเก็บข้าวของและถือไฟฉายเดินออกจากบ้านไปตามทางที่คุ้นเคย ท่ามกลางความมืดที่แสนเงียบงัน เสียงลมหวิวๆ และเสียงสัตว์ป่าดังอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่มีอะไรทำให้เธอหวั่นไหว น้อยเดินลึกเข้าไปในป่า จนกระทั่งเธอถึงจุดที่ไม่คุ้นเคยมาก่อน ทันใดนั้น เสียงแปลกๆ ก็ดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง มันเหมือนเสียงการกระซิบที่ฟังไม่ชัดเจน แต่น้อยกลับได้ยินมันชัดเจนในหูของเธอ เสียงนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนเธอได้ยินคำพูดที่ชัดเจนว่า ออกไป ออกไปจากที่นี่ น้อยตกใจและหันไปมองรอบๆ แต่ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืด ทว่า ในขณะที่เธอหันหลังเพื่อจะกลับไป เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ฉันไม่ต้องการให้ใครมาอีกแล้ว น้อยเริ่มกลัว แต่ก็ยังตั้งใจเดินต่อไป จนถึงต้นไม้ใหญ่ที่มีรอยแผลลึกจากการถูกฟ้าผ่า ทันใดนั้น น้อยเห็นแสงสีฟ้าแปลกๆลอยขึ้นจากใต้ดิน ภาพของหญิงสาวในชุดขาวค่อยๆ ปรากฏขึ้นต่อหน้า เธอมีท่าทางเศร้าหมองและไม่พูดอะไรสักคำ คุณคุณคุณเป็นใคร น้อยถามด้วยเสียงสั่นเครือ หญิงสาวตอบว่า ฉันคือผีที่ถูกทิ้งให้อยู่ในป่านี้ เพราะฉันได้ทำสิ่งที่ไม่ดีไว้ในอดีต ฉันขอโทษ ฉันไม่ต้องการให้ใครมาเจอฉันอีก น้อยใจดีแล้วพูดว่า ถ้าคุณขอโทษและอยากให้ทุกคนรู้ความจริง ฉันจะช่วยคุณเอง หญิงสาวมองน้อยด้วยความขอบคุณ ก่อนที่เธอจะหายไปในแสงสีฟ้า พร้อมกับคำพูดสุดท้ายว่า ขอบคุณที่เข้าใจ ขอโทษที่กลัวคุณ ตั้งแต่นั้นมาเสียงแปลกๆในป่าใหญ่ก็หายไป และในหมู่บ้านก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของผีในป่าอีกเลย น้อยกลายเป็นฮีโร่ที่ช่วยผีแห่งป่าใหญ่ ให้พ้นจากคำสาปและช่วยให้ผีได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานที่ยาวนาน